โป๊งชึ่ง PRODUCTION
โป๊งชึ่ง PRODUCTION ตอนวงล้อเปรี้ยวจี๊ดเย้ กติกามีอยู่ว่าหมุนวงล้อตามหมายเลขลงหมายเลขอะไรกินน้ำมะนาวจำนวนแก้วตามนั้นคัดเลือกมาแล้วสาวๆชอบกินเปรี้ยวทั้งหมดและตอนนี้นะครับเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่ารสชาติมะนาวนี้เป็นมะนาวจริงหรือเปล่าลองชิมดูครับ เมื่อกี้ทุกคนได้ลองชิมไปแล้วเป็นไงครับเปรี้ยวไหมครับน้องหมวย
สุดๆเปรี้ยวโอ้ย เลยเปรี้ยวมากสบายเปรี้ยวเลย
ใส่เสื้อหนังก็ไม่เปรี้ยวซะแล้วอ่ะคนแรกใคร อ่ะคนแรกใจใจยื่นคิดว่าจะเหมาะกี่แก้ว
20เลย20เลย
อันนี้พี่ถามตรงๆนะใส่เสื้อหนังมาเพราะอะไร
วันนี้เป็นชาวร็อก
เพื่อนๆเลซี่บาร์อย่าลืมติดตามแจใจนะครับทุกวันศุกร์เลซี่บาร์รัชดาพบกับแจใจกับโชว์คลิปของเขาได้พร้อมไหม
ครับ
1 2 3ไป
ไอ้ เต็มคาราเบลไหมอ่ะ
10 แก้ว
เดี๋ยวก่อนคนแรกก็10เลย
เอา พร้อมแล้วเริ่มเลยเฮ้ย กระทะไปเก่งซะแล้วไม่เปรี้ยวซะงั้น
ปกติกินเปรี้ยวบ่อยไหม
ปกติไม่กินเปรี้ยวปกติกินเบียร์
4แล้วใจใจสู้ๆไปทางเก่งซะแล้ว
ไม่ได้แดกผมหรอก
ใครวะ เฮ้ย9หน้าแดงนะครับไม่ได้เปรี้ยวนะครับร้อนเสื้อหนังร้อนเสื้อหนัง โอเค ความรู้สึกเป็นไงบอกคนดูทางบ้าน
เปรี้ยวมากเปรี้ยวสุด
อ่ะอาสาสมัครคนต่อไปเป็นใครเชิญเลยคิดว่าจะเอากี่อัน
5
ถ้าลง20ปรับเงินเดือนให้
20 20
ไอ้น้องใจเย็น
ไป15 15 15 15สนับสนุนโดยน้ำมะนาวตาโอปอน้ำมะนาวตาโอปอไม่ง้อมะนาว แดก
ขอน้ำใจแป๊บ
มีน้องๆหนูๆถามมาว่าพี่คนนี้จบป .6 แล้วหรือยังนะครับ อย่าคอมเมนต์มาด่าว่าบูลลี่นะครับอันนี้ไม่ได้บูลลี่พี่เขาแค่เป็นคนตัวเล็ก
กดอกเลย
ต้องกระโดด เอาวะชายเย็นเอาวะชายเย็น
ขอร้องไห้ได้ไหม หัวใจมันเกิด
ฮะปวดท้องใช่ไหมออกจากเกมได้แล้วก็ออกจากงานด้วยแล้วก็ออกจากงานด้วย
ไปแล้วไปแล้ว
เอาหายแล้ว เดี๋ยวออนนะครับจะชวนหนุ่มๆไปดูหนังด้วยนะครับใครว่างนะครับวันเสาร์นี้นัดน้องออนได้นะครับแต่เงื่อนไขคือซื้อตั๋วให้ด้วยนะเขาซื้อไม่ถึงเขาซื้อไม่ถึง
มีคนอยากโล่งอก
8แล้วความรู้สึกเป็นไงตอนนี้
อิ่มอิ่มอิ่ม
มันเปรี้ยวประมาณไหน อ่ะปรบมือให้10แก้ว เหลืออีก5
ตอนนี้หูหนูวิ้งแล้วนะ มือสั่นแล้วเนี่ย
กูเข้าใจกูพี่กินไปพี่ก็เข้าใจ7แล้ว
อีก4เอง
เฮ้ยหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยสุดยอด สวัสดีไทยแลนด์ สวัสดี ไทยแลนด์กินกินกินรอน้ำ
ใจเย็น
1 2 3หมดแล้ว เป็นไงความรู้สึก
ไม่รู้สึกอะไรแล้วไม่รู้สึกอะไรแล้ว
และคนต่อไปเชิญ อันนี้น้องกวางนะครับเอาพร้อม1 2 3ลงเลข1คือ1ขวด1แก้วเลือกเลย
โชคดีเพราะว่าสวยสวย
แต่แต่แต่ แต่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 
ช้าหน่อยเพราะว่าต้องการ airtime น่าจะสัก5
2หมดแล้ว
อยากได้20
คนต่อไป น้องอ๋อมมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วสั่น โอเค1 2 1 2โอ้ย แก้วเดียวเลือกเลยไม่ต้องเลงแก้วเดียวนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเปรี้ยวหรือมันน่านิ่ง พร้อมต่อไปน้องหมวยแรงๆนะหมวยต้องแรงๆนะ1 2 3ไป พร้อม เป็นการเปรี้ยวที่มาก ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
โอ้ยเปรี้ยวสวยจังค่ะ
เป็นไง
อย่าหาทำอย่าหาทำโดนไปแก้วเดียว
เนี่ย อ่ะมาคนต่อไปแรงสุดๆเลย
ได้
1ไป7แก้ว
แก้วก็ยังดี
แก้วแรกมา
แก้วแรก โอ้ ต่อลูกต่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเติมปากมาใช่ไหม
เฮ้ยแต่มันอร่อย
คุณผู้ชมครับกระแดะมากเลยนะครับ ต่อไป
โอเคไปค่ะ
ฝากพี่น้องชาวนครศรีธรรมราชช่วยกันเชียร์ช่วยกันแรงใจนะครับ
เป็นกำลังใจให้หนุ่ยด้วยนะคะ
2แก้วแล้ว อีก2แก้ว
แก้วเดียวค่ะ
เฮ้ย อะไรวะ คนกำลังถ่ายรายการกันอยู่แล้วเลย แก้วสุดท้าย1 2 3ไป เอ๊
นึกถึงอารมณ์ ลูกอมสมัยก่อน
กระแดะสมมติพูดแบบพากย์เสียงบริษัทคุณผู้ชมคะ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมลองนึกถึงลูกอมสมัยก่อน อ้าวคนต่อไปจะเป็นใครไปชมกันเลยค่ะ
และคนสุดท้ายคือนกแล สาวๆเฮบาอย่าลืมตามเชียร์พี่นกแลนะครับเอากี่แก้ว
ได้หมดเลยพี่ผม
เอาเลขหนึ่งออกไหม
ได้
คิดเองต้องแดกเอง1 2แรง3
20
ไม่
เย้10 แก้วสาวๆเฮบาเป็นกำลังใจให้นกแลด้วยนะครับ
เอาไปร้อยดื่มเอาไปร้อยดื่มเอาไปร้อยดื่ม
DM พี่นกแลได้นะครับ Facebook ประกรณ์ love มัมนะครับแต่มัมไม่ค่อย love แต่มัมไม่ค่อย love แต่มัมไม่ค่อย love นกแลเท่าไหร่
อย่าบอกนะสองแก้วพร้อมกันอ่ะ
โอ้โหไม่ใช่คนบ้ายุขนาดนั้น โอ้ย
พี่เป่าทำไมแก้วพี่แลน้อยอ่ะ
ไม่น้อยไม่น้อยโอ้โหไปทางรู้มากแล้ว
ไม่น้อย
ครับ เฮ้ย
ครับผม นี่นะครับ
อ๋อ
พี่นกแลนี่ไม่ธรรมดานะครับเป็น creative director นะครับนี่ ชีวิตไม่ธรรมดานะตี 3เคยลง IG Story เข้าม่านรูดมาแล้วนะ จริง ตื่นมาตี 4นั่งดู IG ขับรถเข้าม่านรูดทำไมลง IG ทำไมวะ
เอา
แก้วสุดท้ายแก้วสุดท้าย1 2 3อ่ะ ก็น้องๆหนูๆอย่าไปทำตามเลียนแบบกันนะพี่ทำให้ดูให้เห็นนะมันเปรี้ยวจริงๆฝากติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับลงทุนเปรี้ยวกันขนาดนี้ยอดวิวตอนนี้ 10,000 แล้วนะครับผมไม่ใช่ EP เดียวนะ5 EP 5 EP นับทุกช่องทางแล้ว TikTok Facebook YouTube รวมกันยังไม่ถึงหมื่นนะโคตรท้อเลยอ่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กับโป๊งชึ่ง PRODUCTION รอบหน้าจะเป็นอะไรติดตามนะครับเย้
โป๊งชึ่ง PRODUCTION